นะครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนสร้าง เป็นวิหารสี่ทิศนะ หรือเรียกว่าปราสาททรงจตุรมุขนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้ละ 9นะฮะ 9เลยนะครับ โอเค 9บล็อก ตีเข้าไปอีก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดินห่างมาแล้ว ตรงนี้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้เป็น10นะฮะ แต่ถ้าปิดตรงนี้เป็น9โอเค เสร็จเรียบร้อย ขึ้นเสากันเลย 6นะครับ เสานี่ขอเป็น 6แล้วกันนะครับ เป็น6นะ ตีนอนมาปึ๊บ ขึ้นเลย ตรงนี้ ปึ๊บ ผมว่าไม่น่าพอละ 7 8 9 10 11 พอไหม โอ้โห 11 พอดีเป๊ะเลย ผมตัดว่าเป็น10ดีกว่า จะสูงไปนะฮะ โอเค 10 หักมาเลย ปึ๊บ ดึงมา โอเค ปื๊ด ปึ๊บ ลากเข้ามาครับ ชืบ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะใช้เป็นหินอันนี้นะฮะ ตึ๊บ ผมทำให้ดูด้านเดียวดีกว่ามันเหมือนกันจริง ถ้าใครกลัวไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ตรงได้ด้วยการ เอาเนี่ยสมมติด้านจั่วนี้เสร็จปั๊บก็เอา ทำสัญลักษณ์ไว้เป็นกระจกอะไรก็ได้ดึงลากมาให้มันชิดกันวัดดูนะครับว่าตรงไม่ตรงนะครับโอเค ถ้ามันตรงกัน4ทิศแสดงว่าถูกต้องนะ ถูกต้อง very good โอเคเริ่มเลย นี่ครับ ตรงนี้เป็น2นะครับ อันนี้ผมทำด้านเดียวดีกว่านะครับผมจะส่งคลิปบ้านทรงไทยให้ดูครับจั่วเป็นยังไง บ้านทรงไทยนี่ผมทำมาประมาณ เอาจริงนะประมาณ3คลิปแล้ว 3-4 คลิปแล้วด้วย นะครับ ตัวนี้เป็น2แล้วกัน3เรียบร้อยครับตรงนี้ก็ วางงี้ครับ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเนี่ยเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะสร้างให้เสร็จ สมบูรณ์ตรงจั่วนี้ก่อน ตรงนี้2ใช่ไหม โป๊ะ โป๊ะโอเคโป๊ะโป๊ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ต่อมานะครับต่อมาครับโอเค เรียบร้อยแล้ว ตรงหน้าจั่วนี่ผมขอใช้เป็น บล็อกอะไรดีสีอะไรดี โทนแบบ dark ๆหน่อยดีกว่า นี่ dark oak โอเค วางไป ปิดไปเลยครับ ง่ายดีครับ ปิดยังไงไปก็ได้ไปก่อน นี่ครับให้เราทำ เช่นนี้นะครับ ทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะครับทั้งหมดขอย้ำนะ4ด้าน4ทิศนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจูนตรงนี้มา เนี่ยจูนลากชนกันนะครับโอเค เข้าใจเลยนะครับเดี๋ยวผมขอ ตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับโอ้โหตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของ เจ้าตรงนี้เลยเนาะ ก็ให้เราเนี่ยอันนี้ตรงนี้ใช่ไหมดันออกมา ดึงออกมาเลย ชนกัน4ทิศนะครับโอเคนะฮะชนกัน4ทิศ ลากเข้ามา ลากกันเข้ามาครับลากกันเข้ามา ลากอย่างกระโดดขึ้นทำไม ต่อตรงนี้ โอเคนะครับ เมื่อเราเสร็จอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของที่เป็น เขาเรียกว่าหลังคากันนะ หลังคา ในส่วนของหลังคานั่นเองนะ หลังคาเนี่ยเราจะใช้เป็นอะไรก็ได้เนาะ คือผมไม่จำกัดอยู่แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำโยงให้ดูนะฮะว่ามันทำยังไง จะทำแค่ฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะสปีดให้ดูว่าเดี๋ยวมันถ้ามันถูกทำเราทำถูกต้องเนี่ยคือมันจะ ดึงไอ้เจ้าเนี่ยบันไดลากเข้ามาชนกันพอดีเป๊ะเลยนะโอเค แต่ถ้าเราทำผิด มันก็จะไม่ถูกนะ ง่ายๆสบายมาก ถ้าทำผิดมันก็ไม่ถูกครับ แต่ถ้าเราทำถูกมันก็จะไม่ผิดนะครับ เริ่มงงๆแล้ว มาทำให้ดูข้างหนึ่งก่อนแล้วที่เหลือผมจะสปีดให้ดูแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมตัดคลิปเนี่ยเพราะว่า บางคนอาจจะงงไง ผมจะตัดอันที่มันง่ายๆนะ ถ้าอันประมาณปานกลางหน่อย ผมจะเป็นสปีด แต่ถ้ามันยากผมไม่ตัด ไม่สปีดด้วย นี่ครับ ลากมาชนกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะลากให้ชนให้ดู ตอนนี้ผมชนผิดนะฮะ มันติดตรงนู้น นี่ ชนนี้ ตอนนี้นะครับเมื่อเราวางเขาเรียกว่าอะไรนะวางหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา ทำการนะครับ ปูผนังตรงนี้ให้หมดนะครับ แต่ผม ยังไม่ปูนะ ผมจะทำส่วนเครื่องที่เป็นยอดก่อน ผมว่าผมจะทำเป็น จอมแหอะไรพวกมณฑปพวกอะไรดีกว่านะถ้าเป็นพวกพระปางนี่มันจะใหญ่เกินไปเนาะว่าเราเวลาเรา ขี้เกียจสอนเยอะนะครับมัน ยากนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะดูความเรียบร้อยก่อนโอเคสวยงามแล้ว เดี๋ยวเรามาทำส่วนที่เป็นยอดกันผมจะขอใช้เป็น สีทองแล้วกัน เนาะ นี่ไอ้พวกเนี้ยมาหมดเลย เนี่ยที่เคยสร้างเจดีย์นะฮะมาให้หมดเรียบร้อย นี่ครับส่วนประกอบของผมเอง นี่ ผมเตรียมไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า โอเค เราก็ต้องกะก่อนจะเอาใหญ่ขนาดไหนเนาะ เอาใหญ่ขนาดไหนดูก่อน อันนี้เครื่องหมายบวกไว้ นี่ครับเราต้องวัดอย่างนี้ นี่ครับวัดไว้ นี่ครับ โอเค ตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้เป็น5แล้วยื่นออกมาเป็น5แล้ว ก็ดู ขนาดความเหมาะสม6 7ใช่ไหม6ดีกว่า นะครับแล้วเราได้6แล้วใช่ไหมก็ให้เราหลั่นลงมาแบบนี้ คือเราไม่ต้องไปสนใจไอ้นี่เรา หลั่นลงมาก่อน นะครับเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งที่หลังได้ นี่ครับ นี่ เนี่ยลั่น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 ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะตกแต่งก่อน มันต้องตกแต่งนะ โอเค นี่โอเคเรียบร้อย หลั่นชั้นไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยเมื่อเรา หลั่นได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของที่เป็นยอดกันเลยเนาะ โอเคครับ ส่วนตรงยอดเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง ดูความเรียบร้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า จะเอายอด ใหญ่ขนาดไหนนะมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรวัดระยะก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ผมได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคผมเช็ค ว่าขนาดจะประมาณไหนนะผมเช็คเรียบร้อย เพื่อกันความผิดพลาดนะฮะ ขนาดนะครับนี่ครับทำคล้ายๆเป็นอะไรนะที่เราเคยทำอ่ะ JD นะแต่ไม่เหมือน JD หรอก จะไม่เหมือนเลยสักทีเดียวเนาะ มันจะต้อง adapt หน่อย วางงี้ ก่อน ปึ๊บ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 นี่ครับ วางงี้เลยครับ หลั่นมางี้ โอเคนี่หลั่นแบบนี้ มันก็จะไม่เหมือนเลยซะทีเดียวนะเจดี ถือว่ามีความคล้ายๆ ปึ๊บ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  นี่ ชึบ ชึบ ชึบใครดูไม่ทันรีเพย์อะไรย้อนได้นะฮะ ไม่ว่ากัน นี่ ตรงนี้ก็อาจจะลดลงมาใครทำเป็นครุฑก็ได้นะมีความสามารถ ที่จะทำเป็นครุฑก็ได้นะครับ เกมนี้คำคิดสร้างสรรค์ครับ ค้างไว้ก่อน และนี่คือส่วนที่ละเอียดที่สุดแล้ว ก็คือยอดนี่แหละ เดี๋ยวเรามาหลั่นทำเรื่อยๆทีละชั้น แบบนี้วางไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมทุบออกก่อน วางตรงนี้ครับเว้นไว้2ก่อนทุบผิด มันละเอียดนะฮะระวังจะหลุดได้ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็ค่อยๆดึงมา นี่ดึงไอ้ตรงนี้ขึ้นมา ตามกันมา เห็นไหมยากนะฮะ ปึ๊บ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 ใครกลัวค้างคาวเกิดจุดไฟเลยนะครับใครกลัวค้างคาวเกิดจุดไฟนะครับ เตือนแล้วนะครับ งานเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บโอ้โห สำคัญมากนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องจุดก็ได้นะเพราะว่ามีใครขึ้นมาบนนี้อยู่แล้ว นี่แล้วก็วาง ให้มันหลั่นมาอย่างนี้ นี่ครับ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยหลั่นมาครับหลั่นมาอย่างนี้เลยปึ๊บปึ๊บ มันจะยากหน่อยเนาะ มันจะหน่อยด้วยวะเนี่ย รู้สึกจะเยอะเกินยากเกิน ปึ๊บ ต้องฝึกทำนะฮะ แบบนี้ มันก็จะยากๆหน่อย อาจจะดูไม่ค่อยสมส่วนนะฮะ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ มีวิธีนะครับ บันไดสีขาวเรามีอยู่นะ ใช้เป็นประโยชน์ได้ ชึบ ปึ๊บ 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 โอ้ แล้วเริ่มได้เป็นชั้นละ โอเคนะฮะ ต่อมาชั้นบนสุดเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เริ่มทำแล้วนะ ให้เป็นเหมือนปากระฆังนะตรงนี้ ลากขึ้นไปเลยครับ 1 2 3 ตอนนี้จะเป็นปากระฆังแล้ว เตรียมปิดอย่างนี้เลยครับ ขึ้นมาปิดแบบนี้ ทีนี้นะครับ ให้เราทำเป็น ปากระฆังอีกชั้นหนึ่งซ้อนกัน ปึ๊บ แบบนี้ เป็น3นั่นเอง นี่ครับ แล้วก็ดึงยอดขึ้นมาเลย 1 2 3 4 5 6 7ได้ไหม โอเคครับ มา เอาหน้าส่วนตรงนี้บ้าง นี่ผมเคลียร์ให้เลย นี่ตรงนี้ครับ ยัดเข้าไปครับ นี่บันได ใช้เป็นประโยชน์ได้ครับ บันไดตรงนี้ ปึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บ ได้บันไดตรงนี้แล้ว นี่วางเข้าไปเลยครับ แทรกตาม เมื่อเราวางบันไดครบแล้วนะฮะ วางตรงนี้ต่อ นะครับ นี่คลุมตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ขอเพิ่มเป็น3นะครับ วางบันไดแทรกตามจุดไหนก็ได้ที่ท่านคิดว่า มันควรจะวางไปนะครับ โอเค มาถึงในส่วนของตรงนี้กันละ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอทำเป็นอย่างนี้แล้วกัน นี่แบบนี้ แล้วเราก็ใส่ นี่ เนี่ยเท่ดี เราต้องดัดแปลงหน่อยครับ จะทำเหมือน เป็นทรงไทยเป๊ะๆเลยก็มันยังไม่ได้นะ ต้องดัดแปลงให้เข้ากัน นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ทำทุกด้านเลยนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค นะครับ เราก็จะได้เป็นทรงแบบนี้นะฮะ จับๆหน่อย หรือใครจะไม่ทำยื่นๆออกมาก็ได้นะ ก็สวยแบบหนึ่งนะครับ นี้มันจะได้เป็น5ใช่ไหม หลั่นไป2แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 โป๊ะเข้าไปเลยฮะ นี่ครับ แล้วก็จะได้เป็นทรงแบบนี้แล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้ท่านจะทำยังไงกับมันก็ได้ นี่แล้วแต่ ใส่ครุฑเข้าไปก็ได้ ผมจะทำแค่นี้พอ ต่อไปนะครับ ผมจะทำเป็นอย่างนี้ ยืดออกมา แล้วก็ติด เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เข้าไป นี่ครับ ไฟเรืองแสง หินเรืองแสงนะฮะ ใส่เข้าไป เป็นเหมือนเป็นโคมไฟยื่นออกมา ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปเลยนะครับ ว่าผมจะปูผนัง นะครับ ผมจะใช้เป็นไม้ที่สีอ่อนกว่าสีเนี้ยสีหนึ่งอะต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาเราทำการวางทำประตูนั่นเองนะฮะ วางงี้ บึ๊บ เว้นมา วางสีขาวครับ ใช้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกำแพงหินตรงนี้นะฮะ วางขึ้นไป โอ้ย 4ครับ เมื่อได้4แล้วใช่ไหม วางตรงนี้ ปึ๊บ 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 อย่างเงี้ย วางแบบนี้ครับ แต่ว่า ผมว่ามันไม่สวยฮะ งั้นเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ บันไดดีกว่า ผมว่าสวยกว่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทำหน้าต่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอนี่เลยแล้วกัน speed อะไรไปเลยเพราะว่ามันเสียเวลานั่นเอง นะครับ มันเสียเวลาแล้วเนี่ย เราก็จะเสียเวลานะครับ ดังนั้นเราจะทำการทุบตรงนี้ หน้าต่างวางเยี่ยงไรนี่ครับมานะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนใหม่นะครับหน้าต่างเป็น131แบบนี้นะครับเว้นแบบนี้เลยโอเค เราจะห่างจากตรงนี้นะครับนี่ ผมขอแก้นิดนึง นะเพราะมันยากอยู่ อย่างเงี้ยสเกลเป็นเท่านี้แหละ ทำอย่างนี้ครับ4ด้าน เดี๋ยวผมขอบอกด้วยผมขอแก้พญานาคด้วย นะพญานาคก็แค่เติมเข้าไปไม่ใช่แก้หรอกเติมไม่เฉยนะฮะ เนี่ยให้มันตวัดเข้าไปข้างหน้า เพื่อความพลิ้วไหว นะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่คันทวยด้วยนะครับคันทวยใส่ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ หรือใคร จะใส่ที่เป็น ตรงนี้ก็ได้นะที่คือผมเคยทำให้ดูอ่ะเนี่ยใส่ตรงนี้ เนี่ยใส่เข้าไปเลย ใส่เป็นรูเฉยๆก็ได้ แล้วแต่นะครับโอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ เขาเรียกว่าอะไร speed เลยดีกว่า ภายในนะฮะท่านตกแต่งเองได้นะ ก็เพียงที่ผมจุดไฟทั่วๆก็จะสวยเนาะ แล้วแต่เลยเรื่องการจุดไฟผมไม่นี่อยู่แล้ว ดัดแปลงกันได้เนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นทรงจอมแห่นั่นเองโอเคเรียบร้อยสวยงามนะครับ บ๊ายบายครับ